รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับจะไปอยู่ใน VIP แล้วนะครับหลังจากวันที่3ตุลาคม 2563 ท่านใดที่เป็นสมาชิก VIP สมัครเรียบร้อยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยจะเปิดให้กับสมาชิก VIP ระดับ Silver ระดับ Platinum แล้วก็ระดับ Gold นะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดดวงรายสัปดาห์รีบสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกับซินแสหมิงซะวิธีสมัครก็ง่ายๆครับ กดที่ปุ่มสมัครที่อยู่ติดกับปุ่มติดตามพอกดสมัครปั๊บเขามีรายละเอียดให้เต็มไปหมดอยากจะสมัครระดับใดว่าจะเป็น Silver Platinum หรือว่าระดับ Gold จัดไปตามอัธยาศัยแล้วก็จะได้ชม ดวงรายสัปดาห์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวเกตโคจรทับลัคนาราศีกุมอยู่นะครับแล้วก็ดาว ราหูดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีกุมนั้นโคจรอยู่ในภพพันธุเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุม แต่ที่เป็นอะไรที่เด็ดกว่านั้นก็คือดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นโคจรอยู่ในภพลาภะ เป็นเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงของชาวลัคนาราศีกุมและโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะตรงนี้นั้น เป็นอะไรที่บ่งบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกุมยังจะสะพัดต่อเนื่องแล้วมีลู่ทางแล้วมีโอกาสที่คุณนั้น จะได้เงินเพิ่มเติมมาอีกจากหลายๆที่หลายๆแหล่งไปดูนะครับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านดาวที่เดินแบบนี้ขอให้คุณทำอะไรด้วยความตั้งใจ ขอให้คุณทำอะไรด้วยความจริงจังและความสำเร็จต่างๆรออยู่นะครับในเรื่องการเงินถือว่าดีมาก นะครับดาวอังคารโคจรโยกหน้าลัคนาแล้วก็ดาวอังคารนั้นเป็นเกษตราธิบดีมันหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคดีจากการติดต่อสื่อสารโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก วันจันทร์ที่21อังคารที่22เป็นวันที่ดีมาก2วันนี้มีโอกาสที่จะได้เงินใครที่เป็นคนค้าคนขายทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสจะมีออเดอร์หรือว่ามีลูกค้าเพิ่มขึ้น นะครับ วันพุธนะครับวันพุธที่23พฤหัสที่24เป็นวันที่ภาระในเรื่องของงานจะเยอะมากและให้ระวังเรื่องจุกจิกเสียเงินเสียทองอย่าตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะครับในช่วงวันศุกร์ในเรื่องเงินเงินทองทองถ้าจะคิดไปซื้ออะไรหรือว่าใช้จ่ายเงินอะไรก็แล้วแต่ขอให้ดูให้รอบคอบ ระวังเรื่องเสียเงินในช่วงวันศุกร์นะครับพอวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ happy มีความสุข happy มากยิ่งขึ้น ภาพรวมๆในสัปดาห์หน้านี้นั้นผมถือว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีความสำเร็จในหลายประการนะครับติดต่ออะไรก็จะมีความ happy แต่ต้องบอกชาวกุมก่อนว่าต้องพยายามอย่าเป็นคนใจร้อนหรือตัดสินใจอะไรแบบเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะเหตุผลที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าดาวศุกร์เดินเป็นอรินะครับพยายามอย่าไปทำอะไรที่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นตัวบงการเกินไปดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ไปอยู่ในภพอริ ระวังความคิดตัวเองให้มากอย่าไปคิดอะไรในแง่ลบมากนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับความสำเร็จต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์หน้านี้นั้นถ้าดูให้ดีจะเห็นว่าดาวพุธนั้นได้โคจรอยู่ในเรือนสุภะแล้วก็ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ก็ไปอยู่ดาวจันทร์ก่อเกี่ยวอยู่กับดาวจันทร์ด้วยในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์จึงเป็นอะไรที่จะหมายถึงความโชคดีต่างๆในเรื่องการเงินการติดต่อประสานงานต่างๆในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับของเดือน กันยายนนะวันที่26วันที่27กันยายน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักได้โคจรไปอยู่ในภพมรณะนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธแปลความหมายได้ 2-3 อย่างดังต่อไปนี้คือ 1 คู่ครองของคุณสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่อาจจะต้องเดินทางหรือว่าภาระหน้าที่ต่างๆในเรื่องงานของเขานั้นเยอะมาก 2 ให้ระวังสุขภาพของคู่ครองนะครับให้ระวังสุขภาพของคู่ครอง 3. ชาวลัคนาราศีกุมต้องพยายามประคับประคองจิตตัวเองอย่าให้จิตตกอะไรเด็ดขาดในเรื่องความรักคู่ครองอย่าคิดไปเองอย่าทำอะไรให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกจุกจิกใจหรือทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนรักอยู่แล้วหรือใครที่ก็แล้วแต่ที่กำลังจีบกันอยู่ดาวเจ้าเรือนคู่มันเดินเป็นมรณะบางทีแล้วมันชอบทำให้ตัวเองจิตตกได้ง่ายส่วนคนที่ยังโสดจริงๆช่วงนี้ถ้าไปรักใครชอบใครนะครับเขาจะบอกว่าให้รอไปก่อนหรือเขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้คือเขายังไม่ตอบรับคุณนั่นเองแต่เขาไม่อยากจะปฏิเสธคุณตรงๆ <laughs> ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีครับไปก่อนแม่สาวน้อยสวัสดีครับ ฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล